มันอ่ะปกติมันจะนั่งหน้าเคาน์เตอร์แต่มันก็ล็อกประตูแต่เผอิญช่วงที่จังหวะที่ข้ากลับอ่ะมันเสือกไปไหนไม่รู้แล้วก็ไปเคาะมันก็ไม่เปิดกูวิ่งออกมาไอ้รันก็ไปแล้วแต่เวลาโทรหาเฮ้ยรันเองกลับมาเดี๋ยวนี้เลยข้าจะไปนอนบ้านเองแล้วเนี่ยโรงแรมเมฆไอ้รันกลับมาถึงไอ้รันก็มองซ้ายมองขวาแล้วไอ้รันก็ไปเที่ยวเดินหามันเห็นโทรศัพท์มันก็โทรไอ้นั่นก็เลยขึ้นมันก็ลงมาเปิดแล้วบอกมันขึ้นไปข้างบนนึกว่ากูต้องนอนอยู่นอนหน้าโรงแรมแล้วหนาวก็หนาวอ่ะ
ตอนนี้มันหนาวแล้วนะรันมันหนาวแล้วนะ
อ๋อ ไปมาแล้ว
หนาวแล้ว
ไปมาแล้ว
เออ
ไปมาตั้ง3 ปี 4 ปีแล้ว
นี่ปีหน้าแว่นจะไป
ไปอีกไหม
ปีหน้าแว่นจะไปปีหน้าแว่นจะไป
เมษาแว่น
เอาจริง
ไม่แต่
เมษา
หรือเปล่า
เขาไม่ได้ไปหา
แว่นจะไป
เพราะว่าเที่ยว
รัน
ใช่
นั้นไปไกล
ไป
แต่เขาไม่ได้ไปหารันไม่เหรอ
อิตาลีไงอยู่อิตาลี
เขา
ไปไป
ประเทศเดียวอ่ะ
ไปกับน้องเขานะ
ใช่ใช่เขาจะ
6
ไปจริง
นัดกันละ
วันน่ะ
ใช่ไหม
ใช่เขานัดกันเขานัดกัน
แม่ไปนอนโรงแรมไง
รันมันอยากกินอะไรรู้ป่ะ
โรงแรมเมืองเล็ก
อยากกินเยลลี่
เหรอ
นี่ไม่รู้เว้ย
อ๋อไม่ยากไม่ยาก
ขึ้นรถทัวร์นะกำลังเดินลงอ่ะมันเดินสวนขึ้นมาเลยอ่ะสวนขึ้นมาในรถนะแล้วมันกระชากกล้องในมือเพื่อนอ่ะแล้วมันวิ่งลงแต่เผอิญไอ้คนขับรถอะตัวใหญ่
อืม
มันวิ่งไล่ไปแล้วคนของเราวิ่งอีกสองคนประกบพอจับได้มันโยนไป
เออ
โยนคืน
อืม ดงเลยล่ะที่นั่น
ไอ้ตอนกลับไอ้คนขับรถทำไมมันแอบปิ๊งมันก็ไม่บอกว่ะ
เอาไปได้กัน
มัน กอดผัวตาเขียวเลยตอนจะกลับวันกลับพอมันส่งลงรถมันกอดเลยผัวตาเขียวปัดเลยแล้วมันก็บอกมันก็พูดเป็นภาษาของมันนะให้
เออเล่น
ไกด์ฟังว่าเนี่ยมันชอบ
ตาเขียวว่าอะไรทำไมไม่กอดกูใช่ไหม
มันชอบมันบอกว่าคนขับรถบอกมันชอบ
คลิกไปที่ของเขาไง แล้วเข้าไปดู
ข้ามากเลยมันนอนมาตั้งแต่วันแรกแล้วโอ้โหนี่แต่ผัวมาด้วยนะผัวไม่มาด้วยแต่แม่พาไปนอนด้วยเลย
สเปคฝรั่งเนี่ยแหละ
กล้วยรวมเฟซบุ๊กไวรัสเข้าเครื่องมัน
เอาเหรองั้นไม่ต้องเปิดเดี๋ยวจะไม่เปิดไม่ก้อยกลับไปเปิดที่บ้านแล้วก้อยคลิกไปที่รูปเขาแล้วเข้าไปดูในของเขาอ่ะ
อ้าว เฮ้ยเปิดเอ็มได้ไหมเอ็มได้ไหม
ในรูปบ้านไอ้นุ้ย
ได้เอ็มได้ทำไมอ่ะ
เอาเอ็มดิ
เอ็
ว่าไง
เฮ้ยมันไม่เหนื่อยใช่มันจะ
มกับอะไรเหนื่อยทำอะไรมาวะ
ไปดูบ้านนุ้ยที่ Facebook ใน Facebook
อ๋อบ้านน้อย
มันก็ถ่ายมาใหม่ไง
อ๋อถ้างั้นก็ไปที่ Facebook ดิ
ไปเฟซบุ๊กได้
เออทำไมไป Facebook เข้า
เฟซบุ๊กก็ได้แล้ว
เออก็เข้า Facebook สิ
เฟซบุ๊กเอ๋อะ เฟซบุ๊กกล้วยอ่ะ
แต่ยากไม่เฟซบุ๊กใครเปิดหนังดูหน่อย
บ่ายโมงเฮ้ย
ใช่ของใคร
วะติดหนังช่อง
เฟซบุ๊กใคร
ก็ได้
สามมากล้วย
ก็ได้ เฟซบุ๊กของชู
เฮ้ยเปิดหนังดูหน่อย
ดูแล้วอะไรนะ
ไม่ Facebook ของใครก็ได้ของเขาก็มี
หนังช่องสาม หนังจีน
อ๋อเหรอ
มันโผล่ทุกอัน